ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผม Chatarun เอง ซึ่งคลิปนี้เราก็มาแปลกหน่อยเพราะว่าผมเปิดหน้าแล้วคลิปนี้ ก็เหตุผลที่เปิดหน้าเนี่ยคือผมจะไปถ่ายงานทาราบะตะที่โรงเรียนกันนะ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมคอสเพย์ด้วย ซึ่งผมก็จะไปอัดมาให้ทุกคนได้รับชมภายในคลิปนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณฟิลิป FSN ด้วยนะครับ หรือว่าพี่เบนของเรานั่นเองเนาะที่ให้โอกาสผมมาทำคลิปแบบนี้ต่อนะครับ ซึ่งก็ขอบคุณจริงนะครับพี่เบน แล้วก็ความสนุกในคลิปนี้จะมากน้อยเพียงใดคำถามที่เราจะไปถาม layer ในงานจะเป็นอย่างไร ก็ไปรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอตัวไปนอนแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกันในงานกันเลยดีกว่า และคำถามที่เราจะไปถามเรา layer วันนี้ก็คือ ถ้าโลกนี้เป็นสัตว์ คุณอยากเป็นสัตว์อะไร
ก็ตอนนี้เราอยู่กับ layer อีกหนึ่งท่านนะครับ เรามาสัมภาษณ์เขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่ออุรารากะโอชาโกะ
ครับ วันนี้รู้สึกไงกับงานวันนี้มั่งเหรอครับ
ก็โอเคค่ะ แต่ว่าร้อนไปหน่อย
ครับ วันนี้เรามีคำถามเล็กๆ มาถามเราเยอะในวันนี้นะครับ ถ้าโลกนี้เป็นสัตว์นะครับ
ค่ะ
คุณอยากเป็นสัตว์อะไรหรือครับ
อยากเป็นกระต่าย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันน่ารัก
วันนี้นะครับ ถ้าโลกนี้เป็นสัตว์เขาอยากเป็นกระต่ายนะครับ เพราะว่ามันน่ารักนะครับ ก็ขอบคุณ layer ท่านนี้มากเลยเดี๋ยวเราไปต่อกับ layer ท่านถัดไปเลยนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กับ layer อีกหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันเลยครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อกัปตันครับวันนี้นะครับคอสเพลย์เป็นไฮซิซัสกิจากเรื่องโตเกียวกูลครับ
ครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกยังไงกับงานวันนี้มั่งหรือครับ
อ๋อก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้เห็นแบบพวกเหล่าอนิเมะมากมายนะครับได้มาอยู่ในชีวิตจริงครับ
ครับ วันนี้เรามีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าคุณเป็นสัตว์คุณอยากเป็นสัตว์อะไรหรอครับ
อ๋อผมอยากเป็นสล็อตครับเพราะตอนนี้ผมขี้เกียจมากผมอยากนอนอยู่บ้านมากเลยครับ
อ๋อขอบคุณสำหรับคำถามด้วยครับแต่ก็ขอบคุณครับก็ตอนนี้เราอยู่กับ layer หนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันเลยครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรหรอครับ
ชื่อบันเทคค่ะ แสดงเป็นตัวละครเรื่อง รักซาดิสของแวมไพร์แสดงเป็นโคมริยุยค่ะ
ครับแล้ววันนี้รู้สึกยังไงกับงานวันนี้มั่งหรือครับ
รู้สึกสนุกสนานค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมเยอะแยะให้ทำเลยค่ะ
แล้วมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ถ้าคุณเป็นสัตว์คุณอยากเป็นสัตว์อะไรหรือครับ
อยากเป็นแมวค่ะ เพราะว่าจะได้นอนขี้เกียจไปวันๆค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคำตอบด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับ layer หนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรหรอครับ
ผมชื่อกิตครับ
ครับ คอสเป็นตัวอะไรครับ
เขาเป็นจังหลีครับจากเกนชินอิมแพค
ครับและปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
กี่พันปีแล้ววะกูลืม
ก็วันนี้รู้สึกยังไงกับงานวันนี้มั่งครับ
วุ่นวายมากเลยครับ
ก็วันนี้เรามีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับ
หลงทางด้วย
ถ้าคุณเป็นสัตว์นะครับ คุณอยากเป็นสัตว์อะไรหรอครับ
ถ้าอยากเป็นสัตว์ผมอยากเป็น ผมอยากเป็นแมวครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะผมอยากเป็นสัตว์เลี้ยงของคนในห้อง
ก็ขอบคุณสำหรับคำตอบมากเลยครับผมครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้ร่วมงานหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีค่ะ Dream Melody ค่ะ
ครับ วันนี้รู้สึกไงกับงานวันนี้มั่งครับ
ก็ถือว่าเป็นงานที่จัดได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็น่าสนใจแล้วก็ทำมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ ได้ทำค่ะ
เรามีคำถามเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าโลกนี้มีแต่สัตว์คุณอยากเป็นสัตว์อะไรครับ
อยากเป็นแมวนะคะ เพราะทุกคนส่วนมากรักแมวแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบโดเรมอนด้วย ก็อยากจะให้แมวเนี่ยไปนวดนวดในใจของทุกๆคนค่ะ
ครับตอนนี้ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับขอบคุณครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับ layer อีกหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรอยู่ครับ
ชื่อจริงชื่อเล่นค่ะ
ชื่ออันไหนก็ได้ครับ
ชื่อเหมียวค่ะ
ครับวันนี้คอร์สจากเรื่องอะไรครับ
เป็น VTuber ค่ะ ชื่อโชโตะ
แล้วเราชอบ VTuber คนนี้ไหมครับ
ชอบค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงกับงานวันนี้มั้งครับ
รู้สึกสนุกค่ะ
แล้ววันนี้มีคำถามเล็กๆนะครับ ถ้าเราอยากเป็นสัตว์เราอยากเป็นสัตว์อะไรครับ
อยากเป็นแมวค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันน่ารักค่ะ
ครับก็สมควรกับคำตอบมากเลยนะครับผมครับ นี้เราอยู่กับ layer อีก 4 ท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ไปทีละคนเลยดีกว่าครับ
ชื่อลาลินค่ะ แล้วก็ cos เป็นคาฟก้าจาก Honkai Star Rail ชื่อเคค cos เป็นไวโอเลตเกเวอร์การ์เด้นค่ะ ชื่อบุ๊ค cos เป็นมิทากะค่ะ
ชื่อแป้งค่ะ cos เป็นชิกิโมริค่ะ
วันนี้เราก็มีคำถามเล็ก ๆ น้อยๆ จะมาถามนะครับ ถ้าโลกนี้มีแต่สัตว์ พวกคุณอยากเป็นสัตว์อะไรกันเหรอครับ
อยากเป็นแมวค่ะ อยากเป็นฉลามค่ะ
อยากเป็นหมาค่ะ เป็นหมาด้วยก็ได้ค่ะ น่ารักดี
เพราะอะไรครับที่อยากเป็นหมา
เพราะว่าได้อยู่บ้านค่ะ ชอบอยู่บ้าน เพราะว่ามันรักเดียวใจเดียวค่ะ
เพราะว่ามันเขี้ยวมันแหลมดีค่ะ มันน่ารักดีค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคำตอบมากเลยนะครับผมครับ ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับเชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
ชื่อปุยฝ้ายนะคะ
ชื่ออัญชันค่ะ cos เป็นบาเบลค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกเหมือนปีที่แล้วค่ะ ได้แบบ cos เป็นผู้ชายอยากที่ cos เหมือนปีที่แล้วได้ cos เป็นผู้หญิงแต่แบบปีนี้รู้สึกดีกว่า
รู้สึกว่างานก็จัดออกมาได้น่าสนใจค่ะ มีทั้งคาเฟ่ maid แล้วก็กิจกรรมหลายอย่างทำออกมาได้ดีเลยค่ะ
วันนี้มีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าโลกนี้เป็นสัตว์คุณอยากเป็นสัตว์อะไรครับ
สัตว์เหรอคะ อยากเป็นนกค่ะ นกกรงหัวจุก <laughs>
อยากเป็นจิ้งจอกค่ะ เพราะว่าน้องดูน่ารักค่ะ แล้วก็สง่า
ครับขอถ่ายรูปหนึ่งรูปนะครับ ขอโทษนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเขมค่ะ
วันนี้คอสเป็นตัวอะไรครับ
วันนี้คอเป็นฟูรินะหรือว่าเป็นไฮโดรอาคอนจาก Genshin Impact ค่ะ
ครับแล้ววันนี้รู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างครับ
รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ แบบว่าได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งเราเป็นคนที่คอร์สปีนี้ปีแรกด้วยค่ะ รู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ
แล้ววันนี้เรามีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าโลกนี้มีแต่สัตว์คุณอยากเป็นสัตว์อะไรครับ
ค่ะ แมวค่ะ
เพราะอะไรครับ
น่ารักดีค่ะ
ครับผมสำหรับคำตอบด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปนะครับ
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานทาราบะตะที่โรงเรียนของผมเองอะนะอันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่2แล้วแหละที่จัดที่โรงเรียนผมนะซึ่งจริงๆอะงานนี้ผมก็จะคอสไปด้วยแหละแต่มันติดปัญหาอยู่ที่ว่าชุดคอสผมมาไม่ทันล่ะนะซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมคอสเป็นใครจากเรื่องอะไรนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้สัก2ไลค์แล้วกันนะครับและลองไปเดากันดูในใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคุณฟิลิป FN หรือว่าพี่เว้นของเรานะครับที่ให้โอกาส ผมมาทำคลิปแนวนี้ต่อนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีร่างกายสุขภาพแข็งแรงอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมชาชรันหมาป่าสีฟ้าแห่งเสียงเพลง ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่รับชมกันมาถึงตอนนี้วันนี้ก็สวัสดีครับและก็ขอบคุณเช่นกันครับ